หลังจากที่หลายคนจับตาดูมาพักใหญ่ ล่าสุดวงในลือ หนิงปณิตา เซ็นใบหย่า จินจริน แล้ว ไม่ได้อะไรสักอย่างแม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูก เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงมาพักใหญ่ จากกรณีมีข่าวความสัมพันธ์ของ หนิงปณิตา และจินจริน ที่ก่อนหน้านี้หนิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ถึงประเด็นความสัมพันธ์กับจินและข่าวที่มีคนเห็นสามีควงสาวที่สนามบิน ซึ่งสาวหนิงก็เผยว่าตกลงเตรียมหย่าสามี และเตรียมฟ้องสาวมือที่สามด้วย โดยมีข้อตกลงการหย่าซึ่งสาวหนิงเรียกร้องขอรถบ้านพร้อมที่ดินอยู่จินจะออกไปเอง แต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ปกติเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิด ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าเรียนทำกิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้าน รวมทางด้านจินตกลงจะโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้นิรินทร์เมื่อถึงแก่มรณกรรม ล่าสุดก็มีข่าวลือจากวงในว่าหนิงปณิตาเซ็นใบหย่าจินจรินเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้อะไรสักอย่างแม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาวซึ่งวงในเผยว่า การหย่าครั้งนี้หนิงเองไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาว เนื่องจากฝ่ายชายไม่ยอมตกลงอะไร ขณะที่ครอบครัวฝ่ายชายเองที่ไม่อยากให้มีการหย่าเกิดขึ้น ก็ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เช่นกัน